เราไม่มีเครื่องนี้ รัฐบาลไม่หาให้นะ
กว้างๆเลยพี่ถอยยาวเลยครับ
นะจ๊ะ เดี๋ยวเดือดร้อนจากรัฐบาลดูแลโอเคไหม นะจ๊ะ รักทุกคน
ของกรมป้องกัน ร่วมกับเทศบาลบ้านเป็ดและกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ดทำการชี้แจงประชาสัมพันธ์พี่น้องส่งน้ำได้เอาสามห้าพันลิตรต่อนาทีครับ
เออกันกันนักข่าวออก อย่าเพิ่งผลักนะอย่าเพิ่งผลัก เดี๋ยวมามาออกมาลูกมา มาเดี๋ยวส่ง
ค่ะและขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านรัฐมนตรีและคณะ
มากกว่าเจ็ดร้อยหลังคาเรือนและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและศูนย์พักพิงชั่วคราวหกสิบห้าแห่ง โดยเฉพาะ
งานที่อื่นขึ้นมามาเสริมมาเพิ่มรายได้ทางของตัวเองและของกลุ่มนี่คือสิ่งที่มัน นะโดยต้องหาวิธีการที่มันเหมาะสม วิธีการที่จะไม่ต้องเป็นปัญหาต่อไปอนาคตแต่เออศูนย์พักพิงเนี่ยยังไม่ยัง นี่มานะบางคนแบบรออีกหน่อยรออีกสองระดับหนึ่งสองสามหนึ่งอะไรมาก่อนสองสาม
กำลังใจจากทางรัฐบาลนะคะที่ส่งมอบนะคะผ่านทางหน่วยงานต่างๆ ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทั้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและ เลยนะคะ และขณะนี้ท่านก็ยัง
มากน้อยก็ว่าไป ตามความเดือดร้อนตามความเป็นไปได้นะ เออพอแล้วไปรางวัลดีแล้ว
ชนพื้นที่ตำบลโคกศรีและ ท่านก็เดินลงไป
อายุสถานการณ์การอากาศในช่วงนี้มาก็โอเคสถานการณ์ยัง คงสภาพอยู่ก็เป็นเรื่องของเราที่ต้องระบายน้ำออกพร่องน้ำเอาน้ำไปเก็บทำนองนี้นะช่วยกันลดระดับน้ำให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งตอนนี้ที่รัฐบาลเตรียมไว้ก็คือการเตรียมแผนการดูแลเยียวยาให้เร็วที่สุด นะเพราะฉะนั้นก็จะไปดูที่ตามระเบียบเป็นยังไงแล้วก็ที่มันจะเพิ่มเติมได้หรือไม่รัฐบาลก็ต้องไปพิจารณาร่วมกันตามวงเงินงบประมาณที่มีอยู่นะครับเพราะรายได้รัฐบาลก็มีอยู่ เท่าที่มีนั่นแหละนะก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วกัน รายได้มันก็ ข้อสำคัญคือพวกเราก็จะอยู่กันยังไงต่อไปได้โดยเฉพาะยิ่งในการลงทุนในขอบหน้าในการ พื้นที่การเกษตรนะหลายอย่างอ่ะทุกคนมีหลายอาชีพนะจ๊ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นายกต้องพวกเราฝากให้นายกฝากรัฐบาลภารกิจทั้งหมดผมรับ บางอย่างผมรับผมขอแค่ ร่วมมือร่วมใจกันเดินไปข้างหน้านะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ